วันนี้ก็อยู่กับช่อง Jugus's World นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมา cast เกมกันอีกครั้งนะ ก็ กลับมากับเกม Among Us นะครับ ก็ หายไปนานทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าป่วย ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่หาย ก็ เราก็มา เริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าใครอยากเล่นแบบปกติก็ออนไลน์นะ อย่าลืม แล้วก็ create game ไฟล์เกม Enter Code Enter Code นี่คือเล่นกับเพื่อนนะ ไฟล์เกมนี่คือเล่นกับคนที่ไม่รู้จักครับ create game ก็คือสร้างเกมนะครับ แต่ผมขอไฟล์เกมแล้วกันนะครับ ถ้าคุณอยากกลับก็กดคำว่า back นะครับ ก็ นี่ ก็เลือกได้เลยนะครับ งั้นผม จะเลื่อนลงนะครับ ก็ เล่นกับพัมบ้าแล้วกันนะ วันนี้นะครับ ก็ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าเมื่อก่อนผมเป็นยังไง ผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนผมเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ ผมมี skin แล้วก็ ลูกของผมนะครับ มันก็จะสนุกขึ้นนะ พัมบ้า เริ่มได้แล้ว ช้า ได้เห็นไหมเนี่ย10 คนเนี่ย เห็นไหม พัมบ้า แล้วพัมบ้าออกจากเกมครับ ตอนนี้มีคนเป็น host ที่ผมยังไม่รู้นะใครเป็น ก็เราดูกันก่อน โอเค ซึ่งก็ไม่ใช่ผมนะครับ โอเค ผมได้เป็น crewmate นะครับ ก็ ดีสำหรับผม โอเค เอ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่มีแท็กตรงเนี้ย มันเป็นไรอะครับ อ้าว ผมว่าเราออกจากเกมนี้ดีกว่าครับ มันเริ่มแปลกละ ให้กด setting ตรงนี้นะ เนี่ย ก็กด leave game นะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วย ผมไม่เอา9 คนนะ มันก็จะเด้งออกแบบนี้ไม่เชื่อลองกดนะ บางทีเนี่ย เห็นไหม The game you try to join is full. Check with host CS join Round ก็มันก็บอกมาแบบนี้นะเนี่ยอันเนี้ย ก็กดกากบาทนะครับถ้าไม่สนใจ วันนี้ผม เล่นกับไอ คาเรนแล้วกัน โอเคครับแปลกแล้วเราก็ต้อง leave เกมนะ ก็ ดิสนีย์แล้วกัน นี่แหละครับก็ นี่เลย นี่นะดิสนีย์ นี่คือผมนะ เนี่ยทุกคนมันสนุกนะ แต่ที่จริงของผมอ่ะที่จริงมันไม่ใช่แบบผมไม่ได้ซื้อมานะ ก็มันบอกให้ตามมันมาผมก็ตามมันอยู่เนี่ยผมอยู่ใกล้ๆมันเลยเนี่ย ชื่อเรารวมกันแล้วครับ นี่แล้ว ผมก็ไม่รู้นะทำไมเขาทำกันแบบนี้เนี่ยลูกผมอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวดิสนีย์ก็จะ เลย ดิสนีย์ก็จะตดนะตดใส่ลูกผม อ้าวผมไม่อยู่ด้วยละอะไรเนี่ย Wow I never knew that lover โอเคมาเริ่มละ ผมชอบเป็น crewmate นะครับเพราะว่า crewmate มันดี ผมเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วนะครับ ก็นี่เหมือนเดิมแหละ MedBay ละกัน ห้อง MedBay นี่ เป็นห้องที่ ดีนะ แต่ว่าไอ้ฉากเนี้ย น่า รอแบบ ช้ามากเลย ก็โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะมา ตรวจสอบ electrical กันนะครับเนี่ยห้องเนี้ย อันนี้เรา N N N จีนอะไรก็ไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกอะเอ้ย ดูก่อนนะใครอ่ะฮะใคร ใครอ่ะ ก็ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็อย่าลืมนะ ว่า Imposter สามารถ sabotage ได้นะครับ ตอนแรกผมเรียกว่า scoreboard แต่เขามาเรียก it was in orange มันเขียนฉันนะมันไม่ใช่ผมนะ ช่างมาเถอะก็ Skip แล้วกัน เพราะเราไม่รู้ เฮ้ยพัมบ้าในตามมา นี่ครับพัมบ้ามาตามเรามาอีกแล้วนะครับ เนี่ยพัมบ้าเนี่ย มันเป็นผู้คนปริศนานะครับ ผมก็รู้สึกแปลกๆอีสนี่นายเป็น host นายก็เป็นคนนะ แล้วทำไมนายต้องออกจากเกม แล้วคนมันก็โหวตผม ผม skip มันโหวตผม และไม่มีใครเป็นนะครับ เพราะว่า no one want eject ไทยไทยนะ one imposter remains แล้วเราก็ fix light อีกแล้ว เออ ช่างมันเถอะ เราไม่ต้องสนไอ้ fix light fix light นะ เนี่ยไอเนี้ย เออ ไม่ต้องสนมัน เออ ก็ให้เลือกนะ อันไหนเป็นสีแดงก็กดตรงจุดเนี้ย ก็จะได้นะครับ แล้วก็ไปที่ electrical brother left the game เนี่ยไม่ใช่พี่ชายหรือน้องชายแล้วนะ ผมไม่มีพี่ชายน้องชายครับ มีพี่ชายที่เป็นญาติอยู่อ่ะ ปิดประตู โอเค น่าจะมีการฆาตกรรมในนั้นนะครับ เออ ผมขอดูนะ นั่นไง โอเค ก็ในที่สุดก็ตายนะครับ ก็หลังผมจะไม่ยุ่งกับมันนะ เพราะว่ามันเนี่ยผมตายแล้วเนี่ย เนี่ยเฮ้เฮ้เนี่ยเป็นฆาตกรไอเนี่ยมันเป็นฆาตกรแต่ไอหน้ากากเจสันคนนี้ไม่ใช่นะ ก็ขอดูแบตก่อนนะครับ83โอเค อ๋อ ที่เห็นไอ้นี่นะ ผมใส่ไมค์อยู่ จะได้แบบไม่ต้องเพิ่มเสียงเวลาตัดต่อไง จะได้เพิ่มแต่เสียงเพลง ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ Lime Fix Tax ไม่ฮู้ Lime Fix Tax นายนึกได้ไง เนี่ย แล้วตอนมันใส่หน้ากากเนี่ย มันถอดหน้ากาก มาคุยนะครับ หน้ากาก โอ้ย โอเค 8 นาทีแล้วนะ ที่ผมอัดคลิปอันเนี้ย Yes, sus is lime sus แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ พัมบ้าออกจากเกม พัมบ้านายจะไปไหนฮะ นายบ้าใช่ไหมนายพัมแล้วนายก็บ้า เออ เนี่ย และในที่สุดผมก็อัดคลิปมาได้ 9 นาทีเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ช่างมันนะ เพราะว่าผมตายแล้ว แล้วมันก็ไม่รู้เรื่อง อย่า skip กันเยอะนะ ชอบ skip นะเนี่ย คุณพูดไอ้นั่นออก ไม่มีใคร eject skip 1 imposter remains เราก็แค่ไป fix warning นะ โอเค เวลาตายผมจะบอกให้นะ ถ้าไฟดับ อ๋อ ลูก สวัสดีลูก พ่อคิดถึงลูกนะ ครับพ่อ แต่ผมไม่เห็นพ่อแล้วนะ เฮ้ย สแกนด้วยดิ ขอเข้าร่างหน่อย แล้วผมก็เข้าร่างมันไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้ ขอโทษที งานเยอะ ไอ้นั่นมันคือ defeat โอเค ซึ่งคนที่คิดว่าผมเสียตังกับไอ้พวก skin กับเพชรนะ ไม่ใช่ ผมมีโปร ผมโหลดโปรมาจากคนหนึ่งนะ ให้ไป search นะ วิธีได้รูป Among Us ฟรี search ไปเลยครับ มันก็จะขึ้นนะ แต่ทุกคนต้องดูเวอร์ชันนะ เดี๋ยวผมออกจากเกมแล้วพาไปดูเวอร์ชันนะ ก็ขอกดออกนะครับ ก็ back เนี่ย back เนี่ย นี่ให้ดูนะครับ 2000เวอร์ชัน2020.10 11.17a นะครับ นี่คือเวอร์ชัน Among Us ปกตินะ ก็คนที่สร้าง Among Us นะครับ ผมจำได้เขาบอกว่า คือเขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าเราจะไม่พัฒนาเวอร์ชันนะครับ เราจะพัฒนาในเวอร์ชัน อย่างเช่นเมื่อก่อน ผมกด free play นะ ให้ลองเลือก ให้ดู เมื่อก่อนมันจะไม่มีคำว่า report ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีตั้งแต่เริ่มเลย ก็คือเนี่ย report อันนี้ครับ มันก็จะไม่มี ก็ให้ทุกคนนะ เวลาเราเจอศพในตอนก่อนที่จะอัปเดตไอ้คำว่า report ตรงนี้ครับ เจอศพนะ ตอนแรกมันก็จะไม่มีแบบไม่มีเลยอ่ะ มีแค่ use กับอันเนี้ย report ไม่มีครับ แต่ว่า พอตอนเจอศพอ่ะ เข้าใจไหม ตอนเจอศพก็จะกด report ได้ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น imposter นะ แอดมิน เนี่ย มันก็จะไม่มีเนี่ย report เนี่ย อ่ะ สมมุตินะ ผมฆ่าคนนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเมื่อก่อน ก็ สมัยก่อนก็ไม่มีคำว่า report นะ แต่ถ้าเจอศพก็จะเด้งขึ้นนะ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ เข้าเรื่อง Among Us ของเรากันต่อ แต่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก และเจอกันใหม่นะครับ โอเค บาย